แล้วคิงยังมาแกงนอแล้วนอหามีไหน
โอ้ลุงชัยตามันมีมอนก็ว่าใหญ่
แล้วมันมีไหน
ลุงชัยถ้าลุงชัยแก่งปุ๊บลุงชัยได้กินแค่คาบเดียว คาบเดียวมาได้เงินด้วย นี่นี่ ผมปลูกเลยพอปลูกนี่
หน่อแห่อย่างคิงเอามาปลูก ไม่จะขึ้นนะ
โอ้ มือผมมันเย็นอย่างลุงชัย
โอ้หาระบองมามาขึ้น
โอ้โธ่ นี่เลยปลูกแล้วหันผลเลยครับ ผมนี่นะเป็นคนชอบปลูกขนาดเลยอะอย่างกระจ้าง อันนี้ก็ก้นเหลืองแล้วถ้าก้นเหลืองแล้วเราก็สามารถเด็ดได้ เหลืองนะครับ นี่ นี่แกน นี่นะครับของจริงนะครับก้นเหลืองก้นเหลืองเราก็เด็ดได้เลยถ้าอีนะครับ ปีใหญ่พ่อลุงชัยมามาละ
ขิงมันสุดยอดบ่ายเสม
อ้าว
มือขิงมันเย็นปลูกอะไรอย่างก็ขึ้น
อ้าวถูกต้องกะครับ
แต่ที่บอกฮะเต็มต้นหมดอ่ะ
ตอนแรกครับมาดูเลยอันนี้อู้เรื่องแต่เนอะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นขมิ้นเนอะ
แม่นครับอันนี้ขมิ้น
อันนี้อย่างนี้อย่างครับ
ขมิ้น
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้น่าจะปูเลย
อันอันนี้น่าจะเป็นข้า
เออปูเลยปูเลยอันนั้นมะเขือมื่น
เออแม่น
มะเขือมื่น พืชผักสวนครัวเวลาเราทำคลิปหรือว่าทำอาหารนะครับ เราก็ไม่ต้องไปกาดละอันนี้ก็ผักปูลิง อันนี้นะครับผักผักพืชสวนครัวส่วนอันนี้ก็จะเป็นเล็บคุด
เล็บคุด
ครับนะเดี๋ยววัน ผมจะไปกาดไปซ่อซื้อ อ่าสลัดมาไว้กวาดใบขี้เหี้ยนะเด้อ
อ๋อครับ
เออลุงชัยอยู่นี่รอผมก็ได้หรอ
ได้ได้ได้
โอเค ลุงชัยผมจะไปซื้อซ้อซื้อสลัดสตางค์มีกันอ่ะ
โอ้มีปืนหมอนานมีหั่นปัน
ผมไม่จับพอดีก็ซื้อสลัดสักสองอันเนี่ย
เออ มันตึงเหลือทอน ไปเถอะ
เดี๋ยวมา นั่งรอนี่เนอะ
ฮะ
นั่งรอนี่เนอะ
อะหยัง
ขี้เมาอ่ะ
อะหยัง
ขี้เมาอ่ะ
เอาอ่ะตังทอนอ่ะ เอาแหละ มีปืนหมอนน่ะ
เขาอู้เรื่องเดียวกันก็ประเดี๋ยวนี้ไม่ได้อู้เรื่องเดียวกันกับ โอเคตามนั้นเนาะ
เออมีปืนหมอนน่ะไปเอาเด้อ โอ้ ไอ้วอกเสม ซื้อไปซื้อไม้สลัด ไปไปเป็นหมื่นเป็นก้ายไปห้ามอย่างที่ไหน ตังก็ฮือไปละ มาซื้อมาตั้งประเดียว โอ้ดีๆยินดีจะนักนะครับไอจารุวัฒน์ขับรถปลอดภัยนะครับ
อ่าลุงชัย ไอ้ยางทุงไอ้ยางน่ะ
โอ้เพื่อนเอามาฝาก
ว่าขับรถออกไปเดียวเนี่ยที่หันไปเดียวนี่กะโอ้ไอ้ยางเนี่ย
เออ
อุ้ยดิ้นยนยันเลย
ดิ้นแห่ยังนอยอ่ะ
โอ้นอกอะมันดิ้นวะอุ่นจุลุยฮะบาตายจะหาว่าน่ะ
เออ ห้าว่านอมาอุ่นแห่ยัง
โอ้ยครับผมเนี่ยเอาขว้างเลยอันนี้ผมที่ค้าหันอู้ตามชื่อนะ เบิร์สโก้ไปเลยนี่ไม้เสียงอีกาปอ จับพอดีเนอะ
จับห้าอย่างตังรอนห้ากะ
โอ้พี่
มันต้องมีกะ
พี่ใจเย็นใจเย็นฟัง อันร้อยสาวมาเรื่องประเตยนะเต็มมันนะผมมาซื้อครับฮะมันหวังว่าเสพแง่วอะ <laughs> ไม่ได้กินเงินในเสพใหญ่อันร้อยสาวไม่ได้กินแหละ ผมจดมานี่อันสี่ร้อยแปดสิบดิ อันนี้ห้าประกันโดย
สี่ร้อยแปดสิบ
อันละ
ตลาดบ้านโป่เนี่ยอันสี่ร้อยแปดสิบ
เปล่า
มันมีไข่ไหน
โอ้คนขายคนขายอ่ะ ถ้าลุงชัยจะซื้อร้อยสาวได้อีกอ่ะแล้วมันมีห้าประกันให้ลุงชัยเนอะ ผมบอกเออ
ไม้กวาดสลัดอันเนี้ย
เออ
มันมีห้าประกันด้วยอ่ะ
โอ้มีกันลุงชัยอันนี้นะถ้ากวาดขี้เงียบไป ไปฮับเงินคืนได้เลย <laughs> อันนี้ห้าประกันเนอะเขาต้องเลือกเอาที่มีห้าประกันไงลุงชัยมันมีห้าประกันไว้ซื้อไหมใหญ่
ที่เหงามาเหงา อย่างมาซื้อ สลัดอันเมื่อสี่ร้อยแปดสิบ
ครับ
ที่ยังมาซื้ออันร้อยสาว
เอาไหมใหญ่มันมาห้าประกันเออขายง่ายขาย
เออทิ้งได้เหงา
เออเออนี่หนังสือพิมพ์ก็ยังได้อยู่มา ดินตายแล้วก็ใส่ถุงมันหู
มันไปดิ้นห้าอย่างนอยอ่ะ
ป้าแบกเข้ามาป้า แล้วเอาเอาใหญ่น่ะมาเอามาพอ ขายมาฮื้อขายมาฮื้อ
โอ้ อาจารย์ จารุวัฒน์
โอ้อาจารย์จันวัดป่ะมา
ไอ้จารุวัฒน์อ่ะเปิ้นเอาหน่อมือน่ะ
เออแล้วใหญ่ครับ
ที่มีปัญญาทิ้งเอาไปเนี่ยใดก็เอาไปเนี่ยไปเนี่ย
โอ้
เนี่ยที่มีปัญญา เอาไปเนี่ย ที่มีปัญญาอ่ะ
โห ถามไผ่
เออ
ลุงชายถามไผ่เนี่ย
เอาไปเนี่ยเลย
ไอเซมเนี่ย
เอาไปเนี่ยเลย
อ๋อเซมจัดให้จัดให้
เออ
โอเค เดี๋ยวกันเดี๋ยวอยู่ไหม
พอดีป่ะ ให้ไปใจ กลางโต้งพ่อน้ำนะ
อ่ะไปไหนเซฟ ผู้ให้ปตายเนี่ยไปตั้งแต่ละ โอ้เหมาะบอก มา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 เสพจัดให้อีมันก็จะได้กินเตื้อเดียวเด้อ นอนี่นะ มันจะได้กินเตื้อเดียวนะ เสี่ยงไว้ติ๊กๆอะ ใจเย็นหน่อยก็ถึงได้เนี่ย โอ้โหปีหน้านี่อู้ตามชื่อนะ นี่นะปีหน้านะ เอาสารปีถึงสารปีนี่ดีกว่ามาซื้อเต้เสมอะ สารปีถึงสารปีนะ หมายความว่าใครแค่ได้นอราคาถูกมาหาเสมนะ มาเสมจัดให้จัดให้มาเลย ปีหน้านี่เสมจะรวยคนเดียวละ มาเดี๋ยวนี้นะ ยายชอบเบอร์ตลาดจีนเหรอครับ ส่งจีนอย่างเดียวเลยนี่ โอ้โห หน่อไม้ไทย ไปไกลถึงตลาดจีนนี่เสมจัดให้จัดให้มือเย็นเหยางโอ้โหปีหน้านี่โอ้โห มันมีไผ่เต้าสารปีถึงสารปีอ่ะ มาหาเสมคนเดียวอ่ะมาแล่ เสมจัดให้จัดให้เนี่ย มาเลย
โอ้ ไฟก็มาดัง แล้วหน่อหามีไหน กี้มันมีเนี่ยแล้วมันหายไปไหน โอ้
นี่ซุ่มซ้ำซุ่มซ้ำ
ไอ้แซม แล้วคิงยังมาแกงนอแล้วหน่อหามีไหน
โอ้ลุงชัยตามันมีมอนก็ว่าใหญ่
แล้วมันมีไหน
ลุงชัยถ้าลุงชัยแก่งปุ๊บลุงชัยได้กินแค่คาบเดียว คาบเดียวมาได้เงินด้วย นี่นี่ ผมปลูกเลยพอปลูกนี่
หน่อแห่อย่างที่เอามาปลูก ไม่จะขึ้นนะ
โอ้ มือผมมันเย็นอย่างลุงชัย
โอ้หาระบองมามาขึ้นเปิ้นเอาแกง เปิ้นอุตส่าห์มาคือแกง้
โอ้ โอ อันนี้ผมจะเอาส่งจีนปีหน้าก่อนตลาดจีนรองรับ
เออ
เจี้ยผมค่ะ
มันมาขึ้นทิ้งอย่างมาเถอะไอ้เสมทิ้งเอาเชื้อเอาชาติที่ไหนมาใครมาสอนมาสั่งทิ้ง ฮะเอาหน่อมาปลูกเนี่ย
โอ้ด่าหาจนด่าผิดด่าถูกก็มีตา
เออใครเอาหน่อมาปลูก
ลุงชัยนี่มันปากบดีนะ
มือกิน
ก็มือผมเย็นผมถึงบอกว่ามือผมเย็น
มันเย็นก็จริงมันจึงมาขึ้น
เอออู้ไปเลยเนาะ
เออ
ว่าใครมีมวยแมลงนี่เหรอกะ
ฮะกูว่านะ
เอาเหรอกะมาเอามา
เอากำมา
มา
ไปไปเข้ามา
อะจืบ
ปล่อยแซมแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าว